มาดูเที่ยวที่สี่ท่านผู้ชม เที่ยวที่สี่นั้นประเภทไม่เกินสี่สิบใบพาย เป็นเรือในสายดี ร่องน้ำแดงนั้นเป็นหน้าที่ของเยาวชนนมกล่องครับ ส่วนร่องน้ำสีน้ำเงิน เป็นหงส์เหินฟ้าเทพปทุมทองเป็นเที่ยวต่อไปนี้
โอ้โหฟังชื่อแล้ว น่ารัก เยาวชนนมกล่อง เป็นเยาวชนรวมดาวพี่น้องจากจังหวัดอุบล โดยช่างอูท่าบ่อ โค้ชแบงค์ ทีมงานของเมาอีสาน ตัวเรือที่ใช้ทำการแข่งขันในวันนี้ เป็นตัวเรือของ ท้าวศรีสุนทรหนุ่มเมืองช้าง โดยได้รับความร่วมมือจากอาจารย์แจ็คพิทยามาลีหวนครับอาจารย์ครับสำหรับเยาวชนนมกล่อง ส่วนคู่ต่อกรนั้น เป็นเรือหงส์เหินฟ้าประทุมทอง พี่น้องจากวัดประทุมทองบ้านตูมตำบลท่าตูมอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ เป็นเรือติดประกอบโดยไม้สัก โดยช่างอินทรีย์ชวริตชัยอินครับพี่น้อง จากอำเภออากาศอำนวยจังหวัดสกลนครเป็นคนตกแต่งทำเรือ ความยาวของเรือหงส์เหินฟ้านั้นประมาณสามสิบเมตร ผลงานล่าสุดรองแชมป์อันดับที่สามที่สนามบ้านห้วย นะครับสนามนี้สนามแรกปีหกเจ็ดที่ลงทำการแข่งขันครับอาจารย์ครับหงส์เหินฟ้า
เอาละครับเรือทั้งคู่กำลังโรยตัวเข้าจุดปล่อยครับ
เอาแล้วก็ท่านผู้ชม ตอนนี้สายตาของผู้ชมจดจดจ้องจ้องไปที่จุดปล่อยแล้วครับ
โอ้ มาแล้วจ้า
เอาเลยเว้ยเที่ยวนี้ไม่บอกไม่รู้ไม่ดูไม่เห็นไม่ดีไม่เด่นแล้วไม่สั่งมาคงคาแถบระเบิดเกิดเป็นไฟตาโคตังไฟตาโคตังดีเหลือในสายดีครับเยาวชนหนมกล่องลงนมของพี่น้องลงน้ำแดงเจอใครไม่เจอนะมาเจอกับหงเหินฟ้าพี่น้องเทพปทุมทองพี่น้องจังหวัดสุรินทร์เอาแล้วไว้ลงนี้ลงผายแบบเต็มใบจ้วงยาวสาวลึกสาวน้ำแต่กระสังสาวเถนกระโดดกระเด็นไปสองฝากฝั่งลงน้ำมูลสีสีขาวขุดเอาแล้วไว้ตอนนี้ใส่กันมาชนิดที่ว่าตาต่อตาฟันต่อฟันหัวต่อหัวท้ายต่อท้ายผายต่อไปเยาวชนนมกล่องลงน้ำแดงนะจ๊ะจะบอกใครเจอกับหงเหินฟ้าพี่น้องจากจังหวัดสุรินทร์อยู่ในลงน้ำสีน้ำเงินว่าแล้วก็ลงผายแบกหนักๆจนน้ำทะลักแตกกระสันซ่าเสร็จเลยทีเดียวคู่ขี่สูสีคู่ขี่สูสีเยาวชนว่ายังไงหงเหินฟ้าว่ายังไงใส่กันมาแล้วจ้าใส่กันมาแล้วจ้า
เอาละเว้ยเอาละวะนึกว่ามาแต่ของเราของเขาเข้ามาใส่กันแบบระเบิดเถิดเถิงเลยทีเดียวหัวต่อหัวท้ายต่อท้ายพายต่อพายใส่เกียร์สี่บนบี้เกียร์ยี่กันมาใส่เกียร์ห้าหัวขาแท้ระเบิดเป็นไฟใส่กันมาแบบจ้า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 แล้วครับท่านผู้ชม
เรียกว่าเยาวชนนมกล่องเริ่มนำมาก่อนแล้วท่านผู้ชมแม่ไม่ธรรมดาแล้วแม่แต่ว่าจะเป็นเยาวชนแต่ก็น่าจะซ้อมมาดีแจ็คเกอร์บอกว่ามาตรฐานอุ้ยไม่ธรรมดาแล้วเริ่มขยับหนีมาก่อนเริ่มขยับมาหนีมาก่อนหงเหินปทุมทองพยายามเบียดจี้พยายามเบียดจี้จี้จี้ใช้มีดจี้ระเบิดจี้ก็ไม่อยู่แล้วจ้า
ยังไงก็ไม่สนใจเลยพี่น้องขอหนีไว้ก่อนบอกว่าอย่างนั้นเยาวชนเยาวชนก็เป็นเยาวชนอยู่วันยังค่ำแล้วครับวันนี้หงส์เหินฟ้าพยายามกดแรงแซงบีเข้ามาบีเข้ามาจะทันหรือไม่ทันประมาณหรือประมาณหนึ่งร้อยไม่พยายามเสียมันหนักๆเลยทีเดียวเยาวชนหนีออกมาเยาวชนหนีอยู่แล้วเรือเรือสองแล้วก็ปลดเกียร์ว่างทางพายหงายมือปล่อยให้เรือไหล
ลึ
ไหล
ลึ
ไหล
ลึ
และสุดท้ายก็
พรวดเข้าเส้นชัย
ผู้ประกาศกับพ่อประกาศเนี่ยว่าแต่ผู้แลนทรงโพ้ยนี่แม่หัวหน้าของมันเรียโตนเล่าลายแท้ ส่วนที่จบเที่ยวเรียกมีแข่งเล่าสิบปั่นบ่ตอนนี้ ลำดับต่อไปครับเป็นการประกาศผลการแข่งขันครับเรือเที่ยวที่สี่ซึ่งเป็นเรือในสายดีระหว่างเยาวชนนมกล่องร่องน้ำแดงพบกับเรือหงส์เหินฟ้าเทพปทุมทองร่องน้ำสีน้ำเงินผลการแข่งขันครับเป็นเรือดีร่องน้ำแดงเยาวชนนมกล่องเป็นฝ่ายชนะครับเที่ยวนี้